ใหญ่ เฮ้ยโดนหรือว่า
เอาโดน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  ใหญ่ เฮ้ยโดนโดนอ่ะ โหโคตรใหญ่เลยนู่นวิ่งไปนู่น
ว่ายลงไปช่วยจัดเลย พี่โดนเนาะ ไม่โดน โอ้ยใหญ่จัดเลยอะ 7 โล
เออ
ปั๊บเลย
ไม่ใช่ตัวเล็กตัวนี้ตัวใหญ่เลยอ่ะ ตามตูดไปเลย ไม่โดนอีก เฮ้ยเม็ดแตกเลย ขยะอะดิเม็ด โอ้โหตัวนี้ก็ไม่เล็กอันเนี้ย สองอะ โอ้ยลงเร็ว โอ้ย โอ้ยแรง โอ้โห
อะไรวะ
<laughs> ระเบิดเลย
น่าโดน ถึงมันแรงก็มันก็เห็นหัวอุ้ยโดน เห็นไหม
ไม่โดน
ไม่ใช่ที่
มันไปยังไงไม่รู้เลยตัวเนี้ย มันพลิกแล้วก็เผลอหันออกเลย เอาโดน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  เฮ้ยติดอะไรอ่ะ ตายแล้วเข้าเชิงหน่อยเดียว โอ้เข้าดี เข้าดีเข้าดี โอ้โหดำปี2.5 โล โอ้โห อะไรเนี่ยขยุกขยุย อะไรเนี่ย หางอก จะฉีกแล้วเนี่ย ตัวผู้ เดือยแหลมเลยเนี่ย แต่ตัวนี้อ้วนเนี่ย พุงป่องเลย เข้ากลางสันอยู่แล้วออกเชิง แล้วแกะไงวะเนี่ย นี่แหละ เพลินอุรา เพลินอุราเพลินอุรา เจอแบบนี้ เข้าสันออก กลางห่างนะออกเชิง ไซส์2บวก ขึ้นใต้ขาเลย นี่ลูกดอก 4.5 ยาว 45 ช่างเซฟทับตีเหล็ก ดอกหมานเลยดอกนี้ยังไม่ขาด <laughs> อย่าพูดไปเดี๋ยวอาจจะขาดวันนี้ ฟืบ โอ้โหโอ้โหพลิ้วพลิ้ว ขยุ่มเร็วก็จะพันกันอย่างเงี้ยต้องค่อยๆแกะ ถ้าตาดีๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก ตาไม่ดีก็โอ้โห หางดำปีเลย มีคำถามบ่อยๆนะครับว่าม้วนสายยังไง ก็ม้วนพอกไปอย่างเงี้ยครับ ทีละสีทีละสีไล่เข้าไป เนี่ย100 เมตร ถามกันมาหลายคนครับ ก็พอกไล่ไปเนี่ย10 10ทีละสี แล้วก็ทิ้งไว้สัก2 สีคือเรียงเดียว ไม่ต้องพอก ส่วนใหญ่เรายิงอยู่ ให้มันออกดีๆ100 ปอนด์100 เมตร นั่น ผม ถ้าเป็นปมรุนแรงก็ต้องใช้แบบนี้ค่อยๆครับ เนี่ยผมจะพกอยู่ตลอดเข็มโครเชต์เดินหน้าอย่างเดียวนะห้ามถอยถ้าถอยแล้วมันเกาะ มาแล้ววันนี้ นะพอส่งงานปุ๊บพวกโทรเลย <laughs> พอส่งงานเข้ากลุ่มเป้าสะอาดแล้วพวกโทรทันที ฮัลโหล <laughs> ไม่รู้จำหน้ามันไม่ได้มันหน้ามันก็เหมือนกันนะปลากายอ่ะ <laughs> เออ <laughs> นี่ขึ้นใต้ขาเลย <laughs> ขึ้นติดตะลิงติดหินเลย <laughs> เออ ไม่ถึงประมาณ2หน่อยๆ <laughs> เออแค่นี้ก่อนเก็บปลาก่อน พวกโทรมาบอกให้พอ เออยังไงกันนี่ สอบใหญ่จัง น่าจะ2 โลหน่อยๆครับ ช่างดู อ้าว 2385คลิปเราถ้าคนดูจบนะครับ จะรู้ว่า ของผมเนี่ยจะชั่งเกือบทุกคลิปนะครับ แทบจะทุกคลิปนะครับ ถ้าจำไม่ผิด บางคนบอกชั่งให้ดูด้วย ผมชั่งทุกคลิปนะครับ ถ้าดูจบ <laughs> แต่จะชั่งตอนจบคลิปครับ ก็2385ครับ ตัวกำลังกินครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ